สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าคะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องจำหน่ายดีบูนของแท้นะคะดูแลคุณลุงคุณป้าโดยฝนนิชาพัฒน์นะคะวันนี้นะคะฝนจะมาสาธิตวิธีการชงดีบูนแล้วก็ดูอย่างไรนะคะว่าดีบูนเป็นของแท้หรือว่าของจริงนะคะแต่รับประกันได้เลยค่ะว่าซื้อจากฝนได้ของแท้แน่นอนนะคะวิธีการดูง่ายๆค่ะดีบูนชนิดผงนะคะ1กล่องจะมีทั้งหมด5ซองด้วยกันนะคะโดยสังเกตง่ายๆนะคะแต่ละกล่องจะมี QR code อยู่ตรงนี้นะคะ QR code จะแสดงอะไรนะคะ QR code เนี่ยคือว่าจะสามารถสแกนได้นะคะไปสแกนที่บริษัทได้ว่าใครเป็นผู้ซื้อนะคะและที่สำคัญก็คือจะมีโลโก้นะคะสีเหลืองสะท้อนแบบนี้นะคะจะมีชื่อบริษัท D Network นะคะแล้วก็จะมีวันหมดอายุนะคะวันปีผลิตหมดอายุนะคะซึ่งดีบูนนะคะจะมีอายุแค่2ปีเท่านั้นนะคะอันนี้คือดีบูนชนิดผงนะคะ1กล่องมี5ซองทานแค่วันละ1ซองหลังมื้ออาหารเช้าเท่านั้นรับประกันได้เลยค่ะว่าไม่คาวนะคะไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ ส่วนดีบูนชนิดแคปซูลนะคะ1กล่องนะคะจะมีทั้งหมด30แคปซูลทานวันละ2แคปซูลหลังมื้ออาหารเช้า1หลังมื้ออาหารเย็น1นะคะวิธีการสังเกตของแท้ก็คือจะมี QR code เช่นกันนะคะและมีโลโก้สะท้อนแสงสีเหลืองแบบนี้นะคะเหมือนกันนะคะแล้วก็มีวันเดือนปีผลิตนะคะเช่นกันนะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ โอเคทีนี้นะคะดีบูนนะคะจะมี2แบบนะคะถามว่าดีบูนชนิดผงนะคะมีรสชาติขมไหมไม่ขมแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้ฝนจะมาชงให้ดูแล้วก็ดื่มให้ดูนะคะโอเควิธีการทานตัวดีบูนชนิดผงนะคะ ของแท้นะคะจะมีซีลพลาสติกแบบนี้นะคะแกะออกมานะคะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์เท่านั้นนะคะถ้าซื้อไปแล้วไม่มีซีลพลาสติกไม่มี QR code แสดงเป็นของปลอมแน่นอน นะคะ แกะเข้ามาดูนะคะว่าในกล่องเรามี5ซองไหมก็จะมี5ซองนะคะแบบนี้ นี่ มี5ซองแบบนี้นะคะแล้วก็ในกล่องนะคะจะมีกันชื้นให้ด้วยนะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้1ซองจะมีทั้งหมด6กรัมด้วยกันจะมีที่ฉีกให้นะคะตรงนี้นิดนึงนะคะเราก็มาชงให้ดูเลยนะคะ1ซองจะมีสารสกัดนะคะที่บำรุงข้อต่อนะคะเพิ่มน้ำไขข้อให้กับกระดูกเพิ่มเนื้อเยื่อกระดูกนะคะเป็นสารสกัดจากคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะแล้วก็มีเบต้าคูแคนช่วยลดอักเสบของข้อด้วย ก็จะเป็นน้ำเหลืองๆแบบนี้ ชงด้วยน้ำปกติหรือน้ำเย็นนะคะห้ามชงด้วยน้ำร้อน เดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูนะคะ ไม่คาวแน่นอนค่ะ รสชาติจืดนะคะ จะมีกลิ่นส้มอ่อนๆแตะจมูกของเรานะคะสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ ปวดข้อปวดกระดูก ปวดเอว ปวดเอวร้าวลงขานะคะ ปวดคอร้าวลงแขนนะคะ หรือปวดเข่าเข่าเสื่อมนะคะ สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อดีบูนได้นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่โทรมาตอนนี้เท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ